จะไปไหนกันคะ วันนี้เราจะไปสงขลากันค่ะ ตอนนี้เวลา 5:57 ไปกันต่อ ตอนนี้เรารออะไรอยู่คะ รอในหัวค่ะ ในหัวยังไม่มา แล้วว่าไงครับคุณสารวัตร ง่วงไหม
ไม่เลย
จริงอ่ะ
มึงตื่นยังเนี่ยเอ้ยมึงนอนยัง สวัสดีนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่
เมืองเก่าสงขลาใช่แล้วครับวันนี้เราจะมาเดินเล่น
เนื่องจากสภาพอากาศไม่เอื้ออำนวยนะคะ ต่อการทำ mission หลัก เราเลยทำภารกิจรองหาสถานที่ให้ได้มากที่สุดนะคะ โดยมีสมาชิกของห้องในภาพสัมภาษณ์กันเองในวิดีโอเกี่ยวกับสถานที่นั้นๆ อย่างน้อยหนึ่งสถานที่ว่ารู้สึกอย่างไร
ก่อนที่จะถึงโรงสีแดงเรามาแวะคาเฟ่กันก่อนนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่คาเฟ่ ชานเมืองชานอ๋อย่านเมืองเก่าสงขลาครับตอนนี้มาครับเรามากัน3คนนะครับ มีอะไรกันบ้างครับมาดูกันด้านในนะครับ ไปเพื่อน เข้าด้านในกันดีกว่านี่ครับสวัสดีครับ มาจากสตูลนะครับ วันนี้มาทำกิจกรรมของโรงเรียนครับคอยถ่ายคลิปด้วย
ทำ mission
ทำ mission ครับผม ว้าวสวยมากเลย อยู่ที่ย่านเมืองเก่าสงขลานะครับ ผมขอมีโกโก้ร้อนไหมครับเอาโกโก้ร้อน1แก้วครับ ฝนตกตก เดี๋ยวรอโกโก้ร้อนมานะครับผม เดี๋ยวเราจะพาไปดู ด้านหลังกันนะครับ ว่าระหว่างรอโกโก้ร้อนเดี๋ยวเรามารับโกโก้เราไปด้านในก่อน ว้าว สวยมากครับผม น่าเที่ยวมากๆเลยครับที่นี่
สวยมาก
สวยมากครับตอนนี้อยู่หน้าไอ้คริสต์มาสด้วยนะครับ
นี่นะคะเราจะพาไปดู
มีอะไรเต็มไปหมดมุมด้วยครับ โอ้เขาเรียกว่าสำลี เมรี่เธอก็มีคริสต์มาส
นี่เป็นบ้านเก่านะ
นี่ครับเป็น นี่ก็คือ เมืองบ้านเก่านะครับ อยู่ในคาเฟ่ที่นี่นะครับ ก็นี่มีที่นั่งให้ มีที่ถ่ายรูปสวยๆมากครับนี่ก็คือตู้ เก็บของเก่าๆที่ว่าเขาสะสมมาครับมีหนังสือหลายๆเล่มนะครับ ไม่รู้จะเปิดอ่านได้ไหมแต่ว่าผมก็ไม่กล้าเปิดนะครับ มาดูกันดีกว่า ว้าวนี่คือลวดลายที่เขาวาดนะโอ้โห
สวยมาก
สวยมากครับด้านบนนี่ดูได้หรือเปล่าครับ ผมไม่น่าอยากขึ้นไปเลยแต่ว่าโอ้ โอ้มันติดต่อจากคาเฟ่ด้านหน้าที่เราเดินผ่านเมื่อกี้จำได้เปล่า นี่อ่ะคาเฟ่ที่บอกว่า มีสีแดงนี่กินนี่มีพระเมื่อกี้เนี่ยใช่มันติดต่อกัน โอ้ด้านบนคือบ้านเก่าดูครับน่อง สวยมากเลย นี่อ่ะอันนี้เราได้มานะครับ นี่ดูนะครับ เดี๋ยวเราให้ดู นี่ ชาเขียว มีเค้กด้วย มีเค้กด้วยนะครับ เรามาติดแกมวันนี้ครับเราไม่เคยมากินคาเฟ่แบบนี้เลย
อ๋อแล้วตอนนี้มีโปรโมชั่นนะคะ100 บาทต่อบิลขึ้นไปรับฟรีเป็นกระบองเพชร
ว้
ต้นค่ะ ตรงนู้นก็มีนะคะด้านหลัง
าวมีโปรโมชั่นด้วยครับ <laughs> มีโปรโมชั่นด้วยนะครับที่นี่ ย่านเมืองเก่าสงขลาครับ ชื่อคาเฟ่อะไรครับพี่ ชื่อคาเฟ่อะไรนะ โฮมคอปตัส นะครับ มากันได้นะครับผมที่นี่ ก็ ตอนนี้ได้โกโก้ร้อนมาแล้วนะครับผม นี่ครับเรานั่งกินกันตรงนี้เลยผมนั่งกินซุดโกโก้ร้อนก่อนเดี๋ยวเรามาชิมกันเลยนะครับ <laughs> ชิมกันเลยเสียงว่าช้อนน่ารักหนัก
ตีเพนยาเออ
ได้เร่งนานได้เร่งนานผมบอกว่าได้เร่งนาน <laughs> ได้เร่งนานได้เร่งไม่นานนั่นเลย ก็ เราก็อยู่ที่โรงสีแดงแล้วนะครับ อ๋อ นี่คือโรงสีแดงครับตอนนี้เราเห็นครูซ้อยืนอยู่ในร้านนะครับ เราจะไปดูนะครับว่าในโรงสีแดงนี่มันจะมีอะไรนะครับมาเรามาดูกันเลย เดินเข้ามาในโรงสีแดงนะครับ ก็ตอนนี้ผมเห็นคุณครูสองท่านนะครับไม่รู้มาจากโรงเรียนไหนครับ สวัสดีครับครูมาจากโรงเรียนไหนครับครู
มาจากสตูลค่ะ
โอ้ครับ
มาจากที่ไหนคะ
ผมมาจากสัตเอียบครับ
คนดังไหมคะเนี่ย
อ๋อดังนิดนึงครับผมดังนิดนึงครับผม
ด้วยกัน แอบฟัง
ดังนิดนึงครับผมครูนี่ก็
อ๋ออ๋ออ๋อขอถ่ายรูปหน่อยด้วยได้ไหมคะ
มาได้ครับได้ครับได้
อ่าอ่า
มาครับครูถ่ายจริงไหมนี่
ถ่ายกล้องนั้นละค่ะ
เอาหนึ่งสองสาม โอเคครับขอบคุณครับครูผมแกล้งนะผมแกล้งเล่นนะครู
อันนี้นะคะก็เป็นของที่ระลึกนะคะ อะไรคะรุสลันอันนี้
เป็นการ ยางพาราครับ
ยางพารานะคะ อันนี้ก็คือวิธีการตัดยางพารานะคะ นี่ค่ะ
คือตอนนั้นหนูแค่ถ่ายคลิปค่ะแต่ไม่ได้แบบพูดออกไปเพราะว่ากลัวว่าจะรบกวนเพื่อนๆเขาก็เลยจะมาพูดกันในวิดีโอนี้นะคะ ซึ่งถามว่าส่วนตัวเมย์นะคะชอบ ห้องไหนที่สุดก็ บอกได้แค่นี้ค่ะว่าชอบทุกห้องจริงๆ เพราะว่าอาทิเช่นรูปปั้นค่ะ เขาปั้นได้เสมือนจริงมากๆ เหมือนคนจริง ๆ แล้วก็ เขาก็ได้สมมุตินะคะ เช่นแบบเมื่อก่อนวิถีการดำเนินชีวิตของคนใต้เขาได้ทำยังไงบ้างได้สืบทอดยังไงบ้างเขาก็บรรยายให้หมดเลยค่ะ แล้วก็มันก็เสมือนจริงมากๆ และที่ขาดไม่ได้นะคะ ก็คือของจริงๆในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะคะ เป็นของจริงทั้งหมด และเป็นของจริงที่ผ่านมาประมาณ 100 กว่าปีแล้วด้วยค่ะ ซึ่งทำให้หนูชอบมากๆ แล้วก็ดูไปก็เพลินตาไปค่ะ แล้วรู้สึกสนใจมากๆด้วย พี่เขาได้บรรยายไปนะคะ ก็ยิ่งทำให้หนูอยากรู้มากยิ่งขึ้นไปอีกค่ะ ซึ่งถามว่าเดินไปก็คือจับนู่นจับนี่ไปก็หากเขาไม่ให้จับหนูก็ไม่จับค่ะ แต่ว่าอันนี้คืออยากลองจับดู <laughs> เห็นมันวางอยู่อย่างนี้ก็คือ อาจจะจับได้หรือมั้งโอเค มันเริ่มจะนอกเรื่องแล้วนะคะ ก็คือฐานนี้ก็ได้รู้วิถีของคนใต้แล้วก็การนำวัฒนธรรมของต่างชาติเข้ามาค่ะ จึงทำให้ได้รู้ว่าแบบมันน่าสนใจแค่ไหนประมาณนั้นค่ะ ต่อไปเรามาดูวิธีการทำไข่ครอบกันเลยดีกว่าค่ะ
วันนี้กลุ่มของเรานะครับ มีสโลแกนว่าอะไรนะครับ สุขใดเล่าจะเท่าได้กินไข่ครอบนะครับผม ก็คือสาเหตุนะครับ มาจากชาวประมงนะครับผมได้ทำการนะครับ เอาไข่ขาวนะครับ ไปล่อปลานะครับ แล้วก็เอาไข่แดงมันก็เหลือจากการที่แบบชาวประมงนะครับทำการประมงนะครับ ก็เลยไข่แดงเนี่ยครับก็เลยเอามาเป็นวิธีการทำไข่ครอบครับผมจนทำไปเกิด การกินอีกแบบหนึ่งครับผม แล้วก็อุปกรณ์นะครับ มีกรรไกรไข่เป็ดน้ำเกลือกะละมังค่ะแล้วก็ซึ้งแล้วก็แก๊สครับผม
ในส่วนของวิธีทำนะคะ อันดับแรกเลยก็คือต้องล้างมือก่อน ไม่งั้นเปลี่ยนจากไข่ครอบอาจจะเป็นไข่เค็มได้นะคะ แล้วก็อันดับแรกเราก็ต้อง นำไข่เป็ดนะคะนำกรรไกรมาเคาะบริเวณตรงหัวของไข่เป็ดค่ะ จากนั้นนำไข่ขาวแยกออกจากไข่แดง โดยที่ไม่ให้ไข่ขาวเนี่ยนะคะ ติดไปกับไข่แดงเยอะค่ะ ส่วนอันที่3นะคะนำไข่แดงไปแช่ในน้ำเกลือค่ะทำความสะอาดเปลือก แล้วก็ตัดให้สวยงามที่สุดนะคะ หลังจากนั้นนะคะนำไข่แดงไป ใส่ในเปลือกค่ะ แล้วก็เอานำไป นึ่งค่ะ
ขอบคุณครับ
หนึ่ง สอง สาม